สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ มาแล้ว มาพี่ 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 ไปจอดหลังพุ้นแหม ที่จอดอยู่หลังพุ้น แม่น คราวนี้ รถคันเลื่อนจะมาครับนี่ คราวนี้ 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 เสื้อข่อยนี่นะ มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดแล้ว มาฮอดจอดถึงแล้ว ถอย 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 ถอยมา ถอยมา ถอย มื้อนี้มาฮอดค่ำนะครับผม เลยไปเลย ไปตามทางเลย โอ้ สาม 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 ยืมเงินนะ โอ้ มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง บรรยากาศรถบัสมานะครับผม อุ้ย ครับ มาแล้ว แดนเซอร์คือมีแต่อันผู้ชายแท้ แม่ลำไยไหม ไปไส ไปไสอ่ะ รถตำซะเนาะ ทีมงานเรามาแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ป๊าด น้องแอน สวยหลาย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งหลังเวทีครับ แล้วเหรอเบาะ
มา เดี๋ยวฉันทำถึงโต๊ะคนเลยนะ
หึ
คนรอ
นี่วะ
จ้ะ โต๊ะทั้งสองอะล่ะ
ปรุงแล้วบ่ฮะ
ยัง ยัง
บอกว่าถ้าเราผู้เดียวไม่ได้ขายเด้
ฝากแน่
คนรอทั้งสองนั่นแหละ เอาซิมเบิ่งในแซ่บบ่ลูก
โอ้ แซ่บ
แซ่บ
โอ้ย น้ำลายไหล
น้ำตาเลย
น้ำลายไหลเลย
ตำป่า 50 บาท
เอามีตับนะ
โอ้ เอาซ้อม ซ้อม เออ
ตับย่างไก่ย่าง
ใครเห็นส้มตำก๋วยเตี๋ยวนั่นแน่
โอ้ยเป็นเท่าไหร่ครับ
ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ 70
120 บาทค่ะ
70 นี่ตำปลา 50
ข้าวเหนียวไหมคะ
ข้าวเหนียวมีแล้ว
ขอบคุณมาก
ฉันถามสามเทื่อเลยค่ะเหนียวนี่
เพิ่นย่านลืม
เพราะอยากขาย
เพิ่นย่านลืม
กุ้งเผามีแล้วลูกกุ้งเผาเนี่ย
ข้าวเหนียวมีแล้ว มีแล้วอยู่
โทรศัพท์นี่เครื่องนี่คือน้อยแท้วะ
ฮ้อน ข้าวเดียว
เออ ร้อน ความจำมันน้อยมากเลยนี่
ยำกุ้งสด ยำปูม้ามีนะคะ
เดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน
ซิมก่อน ใส่น้ำปลา
ครับพี่น้องกำลังมาแล้วครับ รถบัสมาแล้ว ตอนนี้กำลังอ่อนอัวกันครับ เราเลิกกัน
เราเลิกกัน
ถ้าไม่กันคิ้วให้ฉันวันนี้เราเลิกกัน
เราเลิกกันเลย
มีใหม่กันคิ้วบ่ โอ้ใหม่
เดี๋ยวจะทำให้
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
จะแม่นทีมข่อยคักเนาะ
เจ้าก็ได้ทีมไผ
จะแม่นทีมข่อยคักเนาะ ข่อยมาตั้งแต่ 5 โมงเช้าผู้เดียว
เจ้ามาหยังเช้าเด้
ทายเอาว่าซั่น
บ่ เพิ่นว่าอยู่ บ่ทันอาจารย์เด้อซั่น
ข่อยมาออกมาจากโรงพยาบาล 9 โมงมาฮอดนี่
ภารกิจนิดหน่อย
แล้วภารกิจเพราะว่าอยู่ไปก็บ่ได้เฝ้านะ เพราะว่าพี่ชายเฝ้า ฮะ ก็ทาย้ายเข้าห้องพิเศษ ทาหยังเรียบร้อยหมดละ
โอ้ย เห็นแต่เพิ่นไปเที่ยว ไปถ่ายยูทูบ ไปโพสต์เฟซ ไปเที่ยว โอ้ย อยากไปนำเด้
โอ้ ค่ำแล้วเนาะ มาค่ำโพด
แม่นๆ พู้นล่ะ มื้อโอกาสดีพู้นล่ะ เขาจะไป
ลูกพี่เขาไปไส ลูกพี่หวัง
เออ มันไปเข้าห้องน้ำบ่ หาห้องน้ำ จ่มให้กันอยู่สองผัวเมียนั่น
มา เดี๋ยวสิไป
ตาสองผัวเมียจ่มให้กันอยู่
รถบัสจอดครับ เอาสามหิวข้าวละติเดี๋ยวนี้ ฮะ ครับ ไปนำกันบ่มื้อเช้า ไปรถเฮา เฮาไปผู้เดียวเด้ ไปหมู่ไปนอนงานเลย
มันก่อน คันเฮ็ดเร็วแล้วเวียกเร็ว
เขาบอกว่า
โอ้ย มึงสิเฮ็ดหยัง กูถามมึงแน่
อาบน้ำ
บ่ มึงกับเขาบ่ได้เด้
โอ้
เออ บ่ เฮาบ่ได้
คุณ
เฮาเป็นมีตำแหน่ง
ตำแหน่งหยัง
เฮามีตำแหน่งแล้ว เฮาได้รับตำแหน่งเมื่อคืน
เอาไปกันแล้วแต่หัวปอดมาแล้ว ไปผู้เดียวก็ได้ตัว
เฮามีตำแหน่ง ได้รางวัลเป็นโคกตำมือผู้ใหญ่แหลม
รางวัลพยายาม พยายามสวยเห็นไหม
สังกา
ดีใจว่าซั่นว่าสิได้โคกตำหุ่ง เอาดอกไม้ออกมีแต่มือขี้บั้งไฟ
ป้า ศาลามีพัดลมส่วนโตไหม เฮ้อ รถตำรวจมา
บ่แม่นดอก โอ้ย รถสองลูกนี้
เอา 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 ตำรวจมาหยังเนาะ โอ้ มีรถนำขบวน แม่บัดนี้ไปไสล่ะ นำก่อน โอ้ บรรยากาศนะครับ ฝาก ขอเพลงอันฝากใจให้ท่านตะวันนะครับ
โอ้ย ใส่ท้องเสียงไงเนาะ
เขาติดลิขสิทธิ์แล้ว อย่าร้อง
เอาบ่
อย่าร้อง เขาติดลิขสิทธิ์
การใช่
เขาติดลิขสิทธิ์
ผมฝากกันด้วยครับ ผมผู้จัดรายใหม่ครับ ผันตัวมาเป็นโปรโมเตอร์จัดงาน
เอางี้ซะ ให้อ้ายมาอยู่นำโตซะ
<laughs>
เฮาถนัดเด้งานนั่นนี่
แม่นบ่
โอ้ แต่ก่อนเฮาเฮ็ดกับ
ก็หวังว่ามื้อนี้ให้คนแตกหึมๆ เข้ามา
มื้อนี้มะ 5,000 ขึ้น
สาธุ เป็นยังบุญ
เอ้า คัน 5,000 ขึ้นให้หยังอ้าย เบียร์สามขวดบ่
เดี๋ยวเลี้ยงข้าวไปนอนออฟฟิศไปกินข้าวกันยังเมื่อ ออฟฟิศอยู่ใกล้ๆ นี่
บ่
ซองดูฮีโปรโมเตอร์
คือไปอันเฮ็ดหยังมา
5,000 กับบ่สู้ดอกครับ สาวน้อยก็ 300,000 แล้ว
ฮะ เออ มันก็ยังดีกว่าอัน
<laughs>
มันก็ยังดีกว่าอัน
ครับผม อันนี้รองรับได้อยู่ประมาณ 10,000 คน
มันใจกลางเด้นี่
ไอ้ อัน เอาอันนี้
เอาลงไปก่อน ลงไปก่อน
อันนี้ออกให้ผมแม่นได้บ่ ได้ครับ ครับผม
ใจกลาง ใจกลางหลายอำเภอเลยนี่
ครับ ใจกลาง
ใจกลาง สุดยอดอีหลี ห่าแดกดาก สิแล้วแล้วครับ สิแล้วแล้ว แต่ก่อนจะแสดงมีรถแห่อยู่ใช่ไหม
รถแห่เพิ่งเล่นไปแล้ว
ได้กลางคืนนี่ไหม
เล่นอีก
อ๋อ เล่นอีกสุดยอด
เล่นแม่ง สองสามคันเลยวันนี้
อ่ะ พี่น้องฟ้าวซื้อบัตร
ครับผม
จองตั๋วเด้อ มื้อแลงฟ้าวมาก่อน
จัก 10 เหรียญ
มาก่อน นั่งหน้ามาช้านั่งหลังครับ มื้อแลงนี่ ซองดูฮีการันตีแล้วครับผม ซองดูฮีการันตีนะครับ ขอฝากซองดูฮีด้วยนะครับผม น้องชาย สุดยอดนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL นะครับผม มาแล้วก็มีแต่จ่ม สายัณห์หันมาแล้วก็จ่มเนาะ บรรยากาศ บรรยากาศครับ ขอบคุณความจน ที่ช่วยคัดคนจริงใจ หนึ่งเดียวก็คืออ้าย ครูตองเรารับสารภาพแล้ว ก็ไปถามเรา เราหัวว่าซั่น เราบอกให้ไปถามเจ้า เราบอกให้ไปถามเจ้าอย่างเดียว <laughs> ไปถามพ่ออยู่หน่วยละเด้อ แม่นบ่ นะ ข่อยบ่ถืก ข่อยสิถืกเลขอีหลีงวดนี่ บอกแล้ว
โอ้ย ให้มี
มีหม่องนั่งแล้วบ่ หม่องเต็นท์แม่นบ่ เออ ตั้งกลางดอก นั่งนำกันแหละ จังม่วน ผู้ใดสิอ่านให้รางวัลพ่ออาทิตย์ก็ฝากกานต์ชัยได้เด้อครับพี่น้อง
ครับ
ทีมงานสองเฒ่าเฮา
<laughs> ฝากมาทางกานต์ชัย
เออ
ก็ได้ครับพี่น้องครับบ่มีปัญหา
แม่น ทีมงานสองเฒ่าเฮานะครับ
สองเฒ่าสู้สู้
สู้ครับผม สู้ต่อไปเฮา
สู้ต่อไป
มื้ออื่นไปด้วยกันบ่
โอ้ย อย่าไปดอก บ่ได้นอน
ฮะ
อย่าไปเถอะ
บ่ ขอยไปผู้เดียวได้เหรอ
เออ ไปผู้เดียว เที่ยงไง
เอา บ่ว่ากัน อ้าว ปิยพร เพิ่งมาถึงเหรอ จ้า สวัสดีจ้า หิวน้ำ รอเข้าห้องพิเศษ จอง ผ่านเรียบร้อยแล้ว สวัสดีอาจารย์หวังนะครับ มันตกกระไดพลอยโจร มาเบิ่งพอแล้วก็มันไก่ ถ่ายขี้ดินนี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายลมถ่ายขี้ดิน
ถ่ายอันใดก็มีผู้เบิ่งเบิดนั่นน่ะเจ้า
ฮะ
แล้วสิเฮ็ดอันใดก็มีคนเบิ่งแล้วเบิดนั่นล่ะ
น้ำ สิอาบน้ำ แต่ว่าน้ำเขียวๆ เด้
ฮะ เอา
น้ำ
น้ำมรกตแม่ เจ้าบ่อยากอาบติ เจ้าบ่เคยเห็นบ่
เจ้าคือบ่อาบอยู่หนองอันหลังบ้านเฮาซั่น
ฮะ
อันนั้นเขียว น้ำชาเขียวเลย
อันนั้นมันบ่อันนี้หั่นนะ มันบ่เลิก มักน้ำเลิก
ๆ โอ้ ตรงกูคือมีไฟปะ
เอาก็นี่เด้ปลั๊กไฟ จะอยู่ข้างปลั๊กไฟเพิ่น
เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
อันมีไฟบ่มีสาดก็นั่งได้เด้อ
เออ เลิศแล้วเนาะ
มีพัดลมฮ้อนหลาย
ถอยรถตำเสาหาแดกดากมึงเอ้ย
คือเจิมไว้แต่สิบ่ออกอีกบ่
ฮะ
เสาอยู่โรงพยาบาล สิบอกได้เมื่อคืนนี่ฝันว่าขับตกน้ำ
ก็มีห้าหน่วย
ถืกเหล้าอยู่หมู่บ้าน 71 เอาพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันเด้อพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวหาอาบน้ำอาบท่าก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ พาพี่น้องมาเบิ่งเดินนี่ รถเป็นหยังเกาะ รถเป็นหยังเกาะ รถเป็นหยังเกาะ
โอ้ย เป็นหยังครับ
บ่ คันใดที่มันเฉี่ยวกัน คันนี้บ่ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงครับผม บรรยากาศค่ำคืนนี้นะครับ สวัสดีครับผม